Morning student สวัสดีวันจันทร์นะคะนักเรียน วันนี้พบกับ English Online ครูดิวค่ะ วันนี้อยู่ใน Unit 7 นะคะ Feeling about feeling How do you feel today? วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง Happy, unhappy, sad, tired, bored, hungry. How do you feeling today? วันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ตอบมาด้วยนะว่าวันนี้รู้สึกอย่างไรนะคะ ถ้าวันนี้รู้สึก happy นะคะ ก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษกันเลยนะ แต่ยังไงทุกคนต้อง happy นะคะ จะได้เรียนรู้กันต่อไปในทุกวันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้นะคะ ก็วันนี้เกี่ยวกับการผจญภัยของเด็กๆเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เขามี feeling อะไรเกิดขึ้นในเรื่องบ้าง แล้วเขาไปถึงจุดไหนแล้ว จะเดินทางไปถึงจุดเป้าหมายเนี่ยเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังกันแล้วเดี๋ยวครูจะแปลให้ทีละภาพเลยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ Listen.
Pupil's Book, Unit 7, page 85. 13. Read and listen.
อือหือ มาแล้วค่ะแท็บเล็ตค่ะ
Quiz question.
คำถามค่ะ ให้ตอบคำถาม ค่ะ
Where does the annatto plant grow?
Where does the annatto annatto นี่คือชื่อนะคะ เป็นชื่อพืชชนิดหนึ่ง annatto plants grow เขาถามว่ารู้หรือไม่ว่า annatto เนี่ย ต้น annatto เนี่ย เกิดหรือเติบโตที่ไหนนะคะเติบโตที่ไหน นี่เป็นคำถามที่เราต้องหาคำตอบในการผจญภัยครั้งนี้นะคะ เด็กๆก็มาเลยค่ะ Picture one ว้าวมาเลยค่ะ ตกตุ๊บลงมา น่าจะอยู่ในป่าเนาะ
1.
คาปูคาปูชินะคะ
We're in the rainforest in South America.
อื ม
Why is Kapu so excited? Because this is his home.
นะคะแท็บเล็ตก็ขึ้นมาเลยว่า Where is in the rainforest เด็กดูคำว่า rainforest rainforest แปลว่าป่า forest ข้างหลังแปลว่าป่า rainforest คือฝน rainforest คือป่าดิบชื้นนะคะ เขียนคำแปลไว้ด้วยนะคะ ป่าดิบชื้นนั่นเองนะ นี่คือป่าดิบชื้นใน South America ก็คือทางตอนใต้ของอเมริกานั่นเองนะคะ ใต้ของอเมริกานะคะ Why is Kapu excited? ทำไมคาปูดูตื่นเต้นแปลกๆ excited นะคะเจอ feeling แล้วหนึ่งอันก็คือ excited นะคะทำไมคาปูดูตื่นเต้นแปลกๆ Because this is his home เพราะที่นี่คืออะไรของมัน home เป็นบ้านของมันนั่นเองนะคะ โอเค ฟังต่อค่ะ ก็ตื่นเต้นไม่หยุดเลยนะคะ
2.
Let's follow Kapu.
Let's follow the Kapu ตามคาปูไป
Ow! What's the matter, Jack?
แจ็คร้องโอ้แจ็คน่าจะโดนอะไรกัดสักอย่าง What's the matter, Jack? What's the matter แปลว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะ What's the matter, Jack? เกิดอะไรขึ้น Oh ดูสิ แจ็คโดนอะไรกัดเข้าไปแล้ว What's that? Snake, right? มันคืองูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูการ picture 3 เกิดอะไรขึ้นบ้าง
3.
It was a snake!
It was snake.
Don't be scared.
งูกัด
We'll help.
เจอคำว่าอะไรบ้าง It was snake นั่นงู Don't be scared เจอคำว่า scare ค่ะที่แปลว่า กลัว ไม่ต้องกลัวนะ We will help เดี๋ยวพวกเราช่วยเองนะคะ ไปต่อค่ะ Picture 4
4.
คาปูโชว์อะไรสักอย่าง
We need the annatto plant. It grows here. Can you show us, Kapu?
คาปูก็เปิดภาพให้ดูนะคะ เขาบอกว่าไอ้เจ้า annatto plant เนี่ยสามารถยับยั้งพิษงูได้นะคะ We need the annatto plant score here เพราะมันเกิดขึ้นที่นี่ด้วย มันมีอยู่แถวนี้นะ Can you show here คาปูเนี่ยเปิดภาพให้ดูสิคาปูอ่ะคาปูก็เปิดแท็บเล็ตให้ดูนะคะคาปูฉลาดมากนะ โอเค picture 5
5.
พวกเขาก็พยุงกันมานะถึงหมู่บ้านคนเลย
Can you help us?
Of course. What's the matter?
พยุงมาถึงบ้านคนนะคะ เมื่อเขาเจอคนแล้วคำถามที่เขาถามคือ Can you help us? คุณช่วยพวกเราได้ไหม Can you help? Help ที่แปลว่าช่วยนะลูกนะ Can you help us? ช่วยพวกเราได้ไหม Of course ช่วยได้ไหมคะ ช่วยได้ Of course ได้สิ What's the matter? คุณเป็นอะไรมา What's the matter? นะคะต่อค่ะ พอเข้ามาถึงในบ้านเขาก็นี่ไง
6.
เจ้า annatto เนาะ annatto ที่เจอเนาะเขาก็มาบดผสมยารักษาให้นะคะ
Thank you.
Thank you ขอบคุณมากเลยนะ
7.
Picture 7
Are you okay, Jack?
อือหือ
Yes, they made a medicine with the plant.
เขาบอกว่า Are you okay, Jack? เป็นยังไงบ้าง Jack? Yes โอเค ดีขึ้นเลย They made ก็คือพวกเขาสองคนเนี่ยทำ medicine medicine คือยา ทำยาจากสมุนไพรด้วยนะ ทำยาจาก plants จากพืชนั่นเอง ก็คืออะไร annatto plant นั่นเองนะคะ
8.
พวกเขาก็มาส่งคาปูกลับบ้าน Goodbye คาปู
Goodbye, Kapu. We'll miss you.
We'll miss you พวกเราจะคิดถึงเธอนะคาปู bye bye นี่เขาก็ส่งคาปูกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะคุณแจ็คก็โดนงูกัด แต่ว่าโชคดีที่ที่นี้นะคะมีสมุนไพรที่รักษา ได้ก็คือเจ้า annatto นะคะ ฉะนั้นข้อตอบคำถามข้อแรกนะคะ ที่แท็บเล็ตถามว่า Where does the annatto plant go? ตอบได้เลยว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน Rainforest in the South America นี่นะคะ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือเกิดในป่าดิบชื้นทางตอนใต้ของอเมริกานั่นเองนะคะโอเค เมื่อเราฟังเนื้อหารู้เรื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ ว่าเราได้เรียงเรื่องราวถูกต้องกันไหมว่าเราจะเรียงเรื่องราวถูกต้องไหมนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ และช่วยคุณครูจับวางนี่นะว่าเป็น picture ไหนนะ โอเค listen and match.
Can you help us?
Of course.
Can you help us? Of course.
What's the matter?
What's matter? เกิดอะไรขึ้นเหรอ ช่วยพวกเราได้ไหม ได้สิ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ภาพไหนเอ่ย Picture 5 โอเค ต้องมาเจอคนก่อนนะคะ ถึงจะพูดประโยคนี้ได้นะ Listen.
We need the annatto plant. It grows here.
We need to honor plant.
Can you show us, Kapu?
ตอนนี้คือโดนงูกัดแล้ว แล้วต้องการหา annatto plant ให้คาปูโชว์ภาพขึ้นมานะคะ คืออันนี้นี่เองนะ Listen together. Continue.
It was a snake!
This is snake.
Don't be scared. We'll help.
อันนี้ก็โดนกัดแล้วนะคะ บอก It was snake มันคือ snake แน่เลย เพื่อนก็บอกว่า don't be scared อย่าไปกลัวนะ เดี๋ยวพวกเราช่วยเองนะคะ Picture 3 next to เสียงบทยาใช่ไหมเสียงบทยา ฉะนั้นต้องเป็นการรักษากระบวนการรักษา What picture?
Thank you.
Picture 6 โอเค นะคะ อยู่ทางบ้านตอบได้นะคะ ช่วยคุณดิวตอบได้นะ
Are you okay, Jack?
Are you okay, Jack?
Yes, they made a medicine with the plant.
โอเคเลยแหละ เพราะเขาทำจากสมุนไพรนั่นเอง นี่ไงคะพอกสมุนไพรมาด้วยที่ขานะคะ โอเค ใกล้จบแล้วค่ะ ใกล้จบแล้วค่ะ
Let's follow Kapu. Ow! What's the matter, Jack?
โอ้ โดนกัดพอดีเลย What's the matter, Jack? เกิดอะไรขึ้นนะ โดนกัดพอดีเลยนะคะ เจ็บจริงๆ
We're in the rainforest in South America.
ตอบได้เลยคือข้อ 1 นะ คะ
Why is Kapu so excited? Because this is his home.
This is his home. ที่นี่เป็นบ้านเขานั่นเอง ดูฟังข้อสุดท้ายค่ะ Goodbye คาปูภาพ
Goodbye, Kapu.
นี้นั่นเอง Goodbye We will miss you จะคิดถึงนะ
We'll miss you.
ว้าวไปต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปโผล่ที่ไหนนะคะ Check again. Well done อันนี้นะคะ เราก็เรียงเรื่องราวเหตุการณ์ได้ครบถ้วนถูกต้องแล้ว เมื่อถึงเวลาไปทำแบบฝึกหัดกันแล้วค่ะ page 69 นะคะ page 69 นั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องราวที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ Activity 8 นำคำศัพท์ด้านหลังนะคะ มาใส่ในเนื้อเรื่องใส่ในประโยคให้ครบถ้วน จากนั้นเรียงเหตุการณ์ให้ครูดิวด้วยนะคะ ซึ่งมีคำว่าอะไรบ้าง Goodbye medicine ที่แปลว่ายาใช่ไหมคะ snake งูรู้แล้วอยู่เนาะรู้อยู่แล้วเนาะ South America ทางตอนใต้ของอเมริกาและ help ที่แปลว่า ช่วยนะคะ มีคำศัพท์พวกนี้นะคะ ฉะนั้นเด็กๆนำคำศัพท์พวกนี้ไปใส่ในประโยคให้ครบถ้วน แล้วเรียงตามเหตุการณ์ให้ครูดิวด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะ activity 8 finish, go to the activity 9. Read and circle the correct words. ให้เลือกคำศัพท์ที่ถูกต้องที่เป็น choice ที่ถูกต้องนะ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องในการเติมประโยคด้วยนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 ค่ะ Capuchin monkey live in the อาศัยอยู่ที่ไหน Rainforest ถูกต้องนะคะ ในป่าดิบชื้น เพราะว่าเขานำคาปูมาส่งแล้วที่ป่าดิบชื้นแห่งนี้นะ The children have worry and scary because of the เกิดอะไรขึ้น เด็กๆกลัวอะไร ตื่นเต้นเกี่ยวกับอะไร มันกลัวอะไรกังวลเกี่ยวกับอะไรคะ Snake ใช่ค่ะ เพราะเขาโดนงูกัดใช่ไหมนี่ตอบข้อนี้เลยนะคะ Number 3 4 5 ตอบเองนะคะ จากเนื้อเรื่องนั่นเองนะลูกนะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 10 ข้อ 10 นี่อาจจะไม่เกี่ยวกับในเรื่องนะคะ แต่เขาให้พูดเกี่ยวกับ respect the nature ให้การเขาเรียกอะไร เคารพธรรมชาตินะคะ ว่าเราจะดูแลรักษาธรรมชาติได้อย่างไรนะคะ ซึ่งเขามีคำศัพท์มาให้เราเลือกสองฝั่งนะ เด็กๆดูนะคะอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย don't throw or throw the bottle in the sea โยน throw แปลว่าโยน โยนขวดน้ำลงทะเล don't or throw ห้ามนะคะ ต้องตอบว่า don't throw นะคะ อย่าโยนขวดน้ำลงทะเล เพราะไม่งั้นปลามันจะกินได้นะ Don't take or take bird's nest นะ take bird's nest หยิบนกออกจากรังมาค่ะ Don't take นะคะ ข้อนี้ตอบ don't take นะ แบบนี้นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับธรรมชาติ ให้เราเลือกว่า don't put หรือ put หรือว่า don't make or make หรือว่า don't drop หรือ drop นะคะ โอเค เลือกตามข้างหลังด้วยนะ ดูประโยคข้างหลังด้วยนะคะ วันนี้การบ้านของป.5 มีเท่านี้เลยค่ะ หนึ่งหน้านะคะ หน้า 69 69 นะคะ ในแบบฝึกหัด เสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ่ายภาพลงอัลบั้มนะคะ ครูเช็คการเข้าเรียนจากการส่งงานนะคะ See you next time. Bye.